สวัสดีครับ ผมสิทธิโชค บริษัท Measuretronix สินค้าที่มาวางอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสินค้าเป็นโดรน DJI Enterprise โดรนสำหรับองค์กรใช้ในงานอุตสาหกรรม ในซีรีส์นี้นะครับ ผลิตมา สอง รุ่น เป็นรุ่น Mavic สาม อี และรุ่น Mavic สาม ที มีขนาดเล็กไม่ต่างจากกล้องถ่ายภาพความร้อนทั่วไปนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเป็นโดรนเพื่อใช้ภายนอกอาคารสำหรับตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นรุ่น Mavic สาม ที จะมีกล้องถ่ายภาพความร้อนมาให้ด้วย เหมาะกับการวิเคราะห์ตรวจสอบงานซ่อมบำรุงถ่ายภาพความร้อน โดรน Enterprise ที่ออกแบบมาสำหรับองค์กรเนี่ยมันจะพิเศษกว่ายี่ห้อ ดี เจ ไอ ในท้องตลาดยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกมาเล่าให้ฟัง ตัวโดรนของ Mavic สาม ที นะครับ มี payload หรือตัวกล้องนะครับ ที่ติดอยู่ที่ตัวเครื่องเนี่ย มีอยู่ สาม เลน มีอยู่ สาม แบบนะครับ ตัวนี้จะมีเลน wide เลน tele แล้วก็เลนซูมนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับสำหรับเลน wide นะครับ มีความละเอียดที่ สี่สิบแปด เมกะพิกเซล ซึ่งอยู่ในมาตรฐานในการใช้งานการถ่ายภาพของผู้เชี่ยวชาญ ขนาดเลนมีความยาวโฟกัสอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร มุมในการวัดอยู่ที่ แปดสิบสี่ องศา ตัวนี้เราจะทำให้เรานะครับมองภาพได้กว้างขึ้น และทำภารกิจได้มากขึ้น แบบที่สองนะครับเลน tele เลนซูม มีความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ มีความยาวโฟกัสอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร ความยาวโฟกัสสูงแบบนี้มันจะเหมาะกับการซูมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันซูมได้ถึง ห้าสิบหก เท่าเหมาะกับงานที่เราจะไปใช้อุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงในการเข้าใกล้พื้นที่ power line นะครับ หรือสายไฟ substation ที่มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราสามารถใช้ตัวโดรนเนี่ยซูมภาพไปวิเคราะห์นะครับ ก่อนที่เราจะพาโดรนเข้าไปในพื้นที่จริงนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มาก แบบที่สาม กล้อง Thermal Image นะครับ ใช้เหมือนกล้องทั่วไปเลย เหมือนกล้อง Thermal Image แบบ Handheld ตัวนี้มีความละเอียดของกล้องอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ คูณ ห้าร้อยสิบสอง มีความละเอียดสูงมากนะครับ range อุณหภูมิช่วงวัดอุณหภูมิอยู่ที่ลบยี่สิบถึงห้าร้อยองศานะครับ ตัวกล้อง Thermal Image เนี่ยสามารถช่วยในงานวิเคราะห์งานอุตสาหกรรม เช่นงาน Power Line งานไฟฟ้านะครับ งาน Solar Plant เขาจะเข้าไปดูจุดความร้อนที่ผิดปกติ เป็นการ Inspection ให้เราทราบปัญหาว่าในอนาคตความร้อนอันนี้จะเกิดปัญหาให้กับการผลิตของเราหรือไม่ครับทำให้เราตรวจสอบได้ไวขึ้น ประหยัดเวลามีความปลอดภัยและก็แก้ปัญหาได้ตรงจุด จะมีความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ เมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในโหมดของ normal นะ ถ้าโหมด sport ก็จะมีความเร็วที่ได้สูงกว่า และสามารถทนแรงลมได้ที่ สี่สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นระดับของเลเวล หก สูงกว่า ดี เจ ไอ ทั่วไปนะครับ ที่อาจจะทนแรงลมได้น้อยกว่านี้อยู่ที่เลเวล ห้า นะครับ อันนี้ก็คือสำหรับ Enterprise เนี่ยก็จะมีความพิเศษมากกว่า ในวันนี้นะครับ โดรนสำหรับองค์กรในงานอุตสาหกรรมที่เป็น Enterprise นะครับ เล่าให้ฟังถึงความแตกต่างที่ทำไมเราจะต้องมีโดรนระดับ Enterprise เพื่อลดความเสี่ยงความปลอดภัยในองค์กรไม่ให้มีอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่ป้องกันตัวเองสูงนะครับ ตัวกล้องตัวเลนส์ที่ได้มามีความ professional มีความเชี่ยวชาญนะครับ ตัวกล้องที่ถ่ายเนี่ยมีความชัดเจนพอที่จะไปวิเคราะห์ต่อได้ว่าจุดที่เราถ่ายเนี่ยเราจะต้องไปแก้ปัญหาอะไรกับมันนะครับ วันนี้ขอฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Facebook ของบริษัท Measuretronix ด้วย และติดตามคลิปต่อไปได้ขอบคุณครับ